ปากทาง
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำกับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เรามาถึง เอ่อ ศรีมโหสถแล้วบอก
งานนี่ปากทางเลยบอก
ปากทาง
ทางเข้านี่
ต้องให้เรากลับรถใช่ไหม
แม่นครับ
มันคือบ่มีป่ายไม่ยังสัน กลับรถมันตกลงข้างล่าง
นั่นไปสาแก้ว
หรือเปล่า เหรอ บ้านคีรีเหรอ เราต้องถามเขาไหมอยู่แถวนี้หรือเปล่าไปอีก
แถวนี้แล้วพอ
อืม เนี่ยแถวสี่แยกนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
แถวนี้ หาหาหา
นี่นี่มันต้องอยู่เดินเดินแถวนี้แหละ เนี่ย มันต้องอยู่แถวนี้
อีกหกร้อยเมตร ชิดซ้าย
เขาปั๊มถามก่อนบ่
เออ ใช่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 
นี่บ่โอ้ว่าแม่
มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
ชิดซ้ายแล้วกลับรถ
คือบ่เห็นป่ายเห็นหยังสัน อ่ะเดี๋ยวเราจะถาม คนแล้วนะครับโอ้กลับรถตรงนี้ก็ได้นะ
แถวนี้แหละว่าบ่ แยก แยกมองไหน
ถามร้านค้านี่ นี่นี่
กลับรถ
แซ่บนัวดีบ่
เออเอา จอดนี่แหละเออถามลงไปถามเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาสิว่าเฮามากินเขาวเด้อ ไปเบสไป เราก็จะกลับรถนะครับผม บ้านคีรีนะครับผม โอเค เราเฮาเฮาจอดถึงมองพอดีเนาะ
อืม
มองอัน
กันเลยเขาก็บ่ได้กลับรถแล้วเขาไปกลับไกล
เราเราหูบอกว่ามีสาวหน่อย
มีแล้วว่ามื้อแลงมาสั่น
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แล้วว่ามื้อแลงมาสั่นก็เลยว่าแม่น
เอาไป คือบอกว่าอันพระเอกอัน วัดศิวดลนั่งอยู่ในรถ บ่แม่นวัดธรรมดาได้นี่
วัดวัดเลย
วัดถนน อ่ะพี่น้องครับ
เพิ่นว่าจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ดอก
เข้าไปในหมู่บ้านก่อนใช่ไหม
อยู่ทางเขาเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวจะมาชมกันนะครับ
กันนี่ละบ้านคีรีเข้ามาสิ
นี่แหละครับบ้านคีรีครับ คือเป็นอันเงียบๆเงาๆใส่ป่ายเบิ่งจากอันเนาะ
เพิ่นว่ามันจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ทางเขาเพิ่นว่าสิ
อีกห้าร้อยเมตร
อืม
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อตัดเข้าสู่ถนน
ตอนนี้เราก็จะมาถึงบ้านเอื้ออาทรเนี่ยเออ
นี่ล่ะบ้าน
ไปอีกไปอีก แม่นป้ายขาดเมื่อบ่นี่
ใช่ นี่อย่างเดินอย่าง
โอ้ยไปมิแต่ป่า ไม่เดินเดินอีหยัง
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อตัดเข้าสู่ถนน แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปราจีนบุรี สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเข้านี่แหละพ่อว่า เห็นไฟแล้วนี่ไฟไฟไฟ ไฟไฟนี่ไฟเห็นไฟไหม
เห็นแล้ว
นี่เห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้ว นี่ไง นี่เลี้ยวลงนี่เลย โอเคเลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทปราจีน
ขอบคุณอิสิริภาค
<laughs> เฮ้ยแต่มันมาถึงนี่ไง
บอก ถูกถูก
เจอป้ายแล้ว
เออเจอป้ายแล้วโอ้นี่ไงครับ
อุ่นใจแล้ว อุ่นใจแล้วอุ่นใจแล้วเจอป้ายแล้วอุ่นใจแล้วบัตรเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไป
บัตรเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห ลานจอดรถเข้างาน โอ้งานยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
จอดรถยี่สิบ
นี่งานนี่เบิ่งดิ
นี่บ่
เออ
ว่ามันงานนั้นบ่
ฮะ
คนละอันเลย
เอา คนอันจะได้ จะจะไปใส่ฉันนี่งานอยู่นี่ไหม
โอเคโอเค
นี่ลงนี่ก็ได้นี่ โอ้ลงบ่ได้เฮ้ย พูดทั้งนาก็ได้โอ้งาน งานใหญ่ได้นี่ พูดเดินบางอย่างโอ้มีหอดโฮมแจ๋ว แจ๋ว
ผมเห็นไฟผมเลยว่าไฟตัวนี้นี่
ไฟจอดรถด้วยนี่ เอาคือบุกลับรถนี่ลงไปนี่
นึกว่านึกว่านี่ที่แหละ
มันบ่แมน หมูกระทะตัวนี้ เอาเธอจะไปใส่
ขับรถ
ชื่อ
นึกว่าเดินนี่
ไม่เดินนี่มันแคบลงไม่ได้ ลายตาเลยพี่น้อง ถือเสื่องได้ไกลไกลก็แล้วกันเสื่อง
มันหลึงนะข้างหลังเนาะ มันหลึงข้างหลัง
มักทางหลังกับว่า
<laughs>
ปากทางเข้าบ้านคีรีนะครับมาถึงแล้วนะครับ
ข้างหลังเนี่ยรถหลำไหลตามไส้
อุ้ยล้างรถเฮ้ย เฮ้ยเอารถมาล้างจังหน่อยเฮ้า
หยอดเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวที่มาล้างให้ดอก
เออล้างล้างเอาเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเขามาล้าง
หยอดเลี้ยงแล้วก็สีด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 
แม่เดินแบบนี้แม่
เดินเดินเดิน
ลมประสันเด้อ <laughs> นี่นี่มองนอนนี่ นี่นอนนี่ก็ได้
จอดได้ละเฮา เพื่อเสียเดินไหนเดินนี่บอก
ลงไปสอบถามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวหามังจอดก่อนนะเดี๋ยว
จอดนี่ก็ได้นี่ พี่ละ คิดว่า จอดนี่ละเออ จังจังโอ้ยจะจอดไกลเข้าหลายลงยาก เละเด้ ไปไป
เดี๋ยว
สอบถามก่อนเลย
บัตรเก้าสิบเก้าบาท
จริงเหรอ โอ้ สวัสดีครับผมเพิ่นตั้งไว้ที่เดินไหนครับ เดินนี้ซะเนาะ มาแล้วครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับ ดินแข็งอยู่ โอ้แดด แล้วโอ้ บ้านคีรี ปากทางเข้าบ้านคีรี ฝนตกแรงเมื่อคืนเนี่ย สุดยอดเลยครับ อาเดินหม่องจอดรถ มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับผม สวัสดีครับ
เจอกันครับคืนนี้
บัตรเท่าไหร่วันเนี้ย
เก้าสิบเก้าบาทครับ
เก้าสิบเก้าบาท ฝนสิบห้ามบอกว่าไม่ฝนหรอกเนาะ
วันนี้น่าจะโล่งครับ
อ่าเมื่อคืนนี้ก็เจออยู่โคราช <laughs> อ้าวตอนเย็นพอกัน
ครับเจอกันครับอาจารย์
ปากทางเข้าบ้านคีรีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง ถมดินละ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ